ขอต้อนรับคุณผู้ชมในรายการไทยนิยมของเรานะครับวันนี้เราอยู่กับคุณแม่ในวงการทั้ง3ท่านครับ
เนื่องจากเป็นเดือนวันแม่แห่งชาติเราก็อยู่กับศิลปินแห่งชาติด้วยนะครับนี้ครับ
ครับ ใช่ครับผม
แล้วก็แม่ๆท่านอื่นพี่ๆท่านอื่นเนี่ยก็ล้วนแล้วแต่โอ้โหรับรางวัลมาแล้วครบทุกสถาบันพระสุรัตน์สวัสดีเอ่ยสุพรรณหงษ์เอ่ยนะครับที่สำคัญที่สุดอยู่ในใจพวกเรา
ใช่ครับ ใช่ครับผม
ครับ
และแน่นอนครับว่า
แล้วตอนนี้คุณโยก็เป็นคุณครูแล้วค่ะ
ครับผม
สอน acting ค่ะ
สอนเด็ก
ค่ะ
รุ่นหลังอะค่ะ
อ๋อครับ
ค่ะ
สุดยอดครับครับครับ
ค่ะ จะได้ไม่เสียเวลาเวลาไปเล่นละครนะคะจะได้เข้าใจ
ครับ
<laughs> เรียนล่วงหน้าไว้ก่อนโชคดีเด็กรุ่นนี้ โชคดีรุ่นเรา
ใช่
ใช่
อืมครับ
รุ่นเราไม่มีสอน
มันไม่มี
acting
มีสิ่งอำนวยความสะดวกเยอะกว่ารุ่นเราเยอะรุ่นเรานี่หน้าผมทำกันเอง
เออ
ทำเอง
ครับ
เสื้อผ้าหอบไปเอง
ทำเองไม่พอ
จดเองว่าต่อเนื่องหรือไม่ต่อเนื่อง
ใช่
ไม่มีคนทำให้เหมือนเด็กรุ่นนี้นะคะ
สมัยก่อนต้องรับผิดชอบเยอะขนาดนั้นเลย
ต้องทำเองค่ะทุกคนต้องมีกระเป๋าเครื่องสำอางหมดนะ
ต้องดูแลตัวเองค่ะ ใช่แต่งหน้า
อ๋อ
ไม่ว่าหญิงหรือชาย
เอง
ครับ
ต้องมีกระเป๋าเครื่องสำอางเป็นของตัวเองไม่ใช่กระเป๋าเล็กๆ
แล้วเวลาพักก็ไม่มีห้องแอร์นะคะ
แล้วก็เสื้อผ้าก็แบกไป
โอ้โห
มีเท่าไหร่ก็ต้องแบกเสื้อผ้าไปเข้าฉาก
ฮะผมเคยอ่านเกร็ดพบหนึ่งเรื่องกระทั่งนักแสดงผู้ชายเนี่ยนะครับคุณมิตรชัยบัญชาเนี่ยก็ต้องมีเครื่องแต่งหน้าของตัวเอ่ง
ใช
ใช่ค่ะ
ทั้งนั้นนะคะค่ะ
นะ ครับครับครับ
เขาเรียกว่าเสื้อผ้าหน้าผมนี่เราต้องพร้อม
เรานอนที่ไหนก็ได้เราจะไม่กลับบ้านนอนที่ไหนมีทุกอย่างครบอยู่หลังรถ
อืม
โอ้โหสุดยอดเลยก็ถึงได้รักกันเหนียวแน่น
อย่างเงี้ย
ค่ะ
มั่นคงอบอุ่นมาจนปัจจุบันเลยนะครับเปรียบเสมือนกับครอบครัวเดียวกัน
ค่ะ
ใช
มาเลย่
ค่ะ
นะครับครับ
ทานข้าวหม้อเดียวกันค่ะ
ทานข้าวหม้อเดียวกันว่างเมื่อไหร่ก็ไปนอนด้วยกัน
ที่ ก็คือไปนอนที่บ้านของมี
ไ
มีเนี่ยนะ
นี่เองนะครับ
ม่มีคิวก็จะไปนอนเลยไม่ว่ากลางวันกลางคืนไปนอนอย่างเดียว
ไปนอน
ครับ
สายเป็นที่มาหมามี
มีถือว่าเป็นพี่ใหญ่ ของแก๊ง
มากเลย
ใช่ค่ะ
ที่เราเรียกว่าแก๊งเพราะว่ามีชื่อแก๊งด้วยนะใช่ไหมพี่ติ๋
มามีเลยมามีเลย
หัวหน้าแก๊ง
วพี่โย
หัวหน้าแก๊ง
นางพญา
นี่
นางพญา ในรุ่นใหม่เนี่ยเราเคยได้ยินแก๊งนางฟ้า
นี่แหละครับ
อ่า
แก๊งเฟอร์บี้
อ่า
นี่คือแก๊งนางพญามีที่มาที่ไปเหมือนกันนะพี่
นางพญา
มีที่มาที่ไปเราไม่ได้ตั้งเองนะคะ
ครับ
ยังไงครับ
แฟนคลับตั้งให้ค่ะ
เออ
ก็บอกเลยพวกคุณเนี่ยไม่ใช่แก๊งนางฟ้าหรืออะไรพวกคุณคือแก๊งนางพญา
เหมาะสมแล้ว
เป็นชื่อที่เหมาะที่สุดเลย
เหมาะสมแล้ว
คือผมได้ยินปั๊บเนี่ยผมคิดถึงพระนางพญาพอเห็นปั๊บเราจะต้องแบบว่ายกมือไหว้
โอ้โห
ไม่ใช่แล้ว
ด้วยความเคารพสักการะทันทีเลยครับ
ไม่กล้า
แม่วันนี้มารายการไทยนิยมมีของไทยที่เหมือนเก็บสะสมเป็นสมบัติของ
ค่ะ อ๋อ
อ่ะ
ตัวเอง
เอามาอวด
มาอวดเราด้วย
เอามาอวด
ใช
นะครับ
ครับ
่ใช่ของไทย
ขออนุญาตเริ่มต้นที่มีก่อนได้ไหมครับ
นี้เลยค่ะ
โอ้โหนี่มาจากข้อมือเลย
นี่ พี่นี่ใส่จากข้อมือเลยนะ
นี่เนี่ย
นี่ค่ะ
มาจากข้อมือเลย
โอ้ย
นี่เก็บไว้นานมากแล้วเนี่ย
เนี่ย
นี่คืออะไรได้มาจากไหนครับมีครับ
เกือบจะถอด
เก็บมานานแล้วค่ะ
ครับ
ได้จากไหนจำไม่ได้
ตั้งแต่ลำเนี่ยแต่ไหนมี่
ขออนุญาตชม
ครับ
คงจำไม่
ได้ไหมครับ
ที่มีลำ
ได้นะ
ครับครับ
นะมั้ง
เอาเวลามีลำมีต้องใส่ไงคะ
ดูทรงแล้วนี่เป็น
อันนี้เป็นข้อมือ
เงินแท้ค่ะ
เงินแท้
เงิน
เงิน
แท้
แท้เงิน
แพงค่ะ
Sterling Silver
แท้นะ ใช่
ค่ะใช่ค่ะ
ครับ
โอ้
นี่เก็บไว้นานแล้วค่ะมีเวลา
เรียบ
มีจะใส่ติดข้อมือตลอด
ก็ตอนนี้ไม่ค่อยได้ใส่เลยค่ะ
นะครับ แต่ก่อนเหมือนเป็นกำไรโปรด
ค่ะ ค่ะเวลาไปไหนมาไปงานก็ใส่ค่ะ
ครับจำได้ไหมครับว่า
มีที่มาที่ไปยังไงครับ
ได้ชิ้นนี้มาจาก
ไปซื้อที่ไหนไปจำได้
ผู้ชายคนไหนให้บอกมามีค่
เอ้ย
เฮ้ย
ะ
โยอย่าไปพูดอย่างนี้กับมีผู้ชายที่ไหนกัน
ไม่เคยได้อะไร
มีอาจจะจำไม่ได้หรอก
ไม่รู้อะไรมีลำทีหนึ่งโอ้โหผู้ชายเนี่ยแบบโอ้โหหลงเสน่ห์มี
โอ้โหจะ
มีไปรำตรงไหนมีจำไม่ได้ว่าไปซื้อมาจากไหน
กันแบบ
มีคงจำไม่ได้หรอกเพราะมันนานเหลือเกินคุณ
จำไม่ได้ จำไม่ได้ละฮะ ไปใต้ไปจำไม่ได้ละ
อื มใช่ใช่
นานแล้วแต่ว่าอันนี้ก็มีประมาณสัก50 ปี
เกินมั้ง
ได้ค่ะเกินเกิน
เกินค่ะ
เกิน
ค่ะก็ต้องเกิน
นานจนจำไม่ได้
ก็อยู่กัน
ขอบคุณครับ
อะคิดดูแล้วกัน
ก็เล่นละครมา 2501 ปีนี้67แล้วนะ
ใช่ครับ
61 66 ปีแล้ว
66 ปีตั้งแต่
6 ปี
อยู่ตรงนี้มา
สุดยอด
2501ครับ
เลขมงคลเลย
ใครเกิดที่มาตรงนี้ใครเกิดยัง
พี่โย
อันเนี้ย เก็บ ไม่ได้เอามาใช้นะคะ
ครับ
ไปเห็นไปซื้อนี่ไปนี่ที่จังหวัดน่านยังจำได้
สวยมากเลยนะละเอียดมากเลยนะ
แล้วก็มันน่ารักแล้วก็เป็นเงินแท้ค่ะ
ครับ
ฮะ
เป็นเงินแท้ก็
เออ
ซื้อไว้เก็บเอาไว้แต่ว่าถ้าให้หิ้วเองเนี่ยเหมือนกระเทยหิ้วค่ะเพราะว่าเป็นคนอะไรจุ๋มจิ๋มจุ๋มจิ๋มเนี่ยไม่เข้ากับตัวเองค่ะแต่
เข้าครับคุณ
ไม่พี่ถือแล้วสวย
เก็บ
พี่โอถือก็สวยนะดูดิ
สง่าภูมิฐาน
มันเล็กค่ะใส่ตังค์น้อยๆค่ะ
สวยอ๋
เออเออเห็น
ก็เลยไม่
อ
เดี๋ยวนี้ใส่
ไหม
โทรศัพท์มือถือก็ใส่ไม่ได้
บัตรเครดิตไปเดียวพอแล้วครับ ครับครับ
มือ
แต่อันนี้
เนี่ย
ถือก็ยังใส่ไม่ได้
พี่โยได้มาจากจังหวัดน่าน
ก็เก็บ ได้จากจังหวัด
ชอบมาก
ขออนุญาต
น่านค่ะ
สวย
ชมนิดนะครับอันนี้
เปิดได้ค่ะเงินแท้เลยค่ะ
เป็นลายแกะ ละโหคุณอาร์มละเอียดยิบเลย
ค่ะ
สวยสวย
ฮะ
ใช่สวยค่ะ
มาก
นี่เป็นฝีมือของไทยที่ควรค่าแก่
สวยมาก
เนี่ยเปิดได้
ค่ะ
นำออกให้ชาวโลกได้ชื่นชมกัน
นี่
เนี่ยสวย
ดูสิ
ของ
ข้างใน
โอ้โห
ไทยเนี่ยสวยนะคะ
สวย
ใช่ครับ
สวย
เครื่องเงินของไทยสวยมาก
นี่ขนาดไม่ได้ขัดนะนี่
นั่นสิครับ
นะครับ
อ่ะ
วับเลยนะครับสวยสวย
เห็นไหม สวย
เก็บเก็บ
งดงามมาก
มากๆครับ
ไว้ค่ะ
ร้านอะไรจำได้ไหมครับพี่โย
ไปแล้วมั้ง
เป็นของ
โอ้สวยจริงๆ
อะไรที่เขาเกี่ยวกับอนุรักษ์เครื่องเงินนะคะแต่จำชื่อจังหวัด
ที่จังหวัดน่านจังหวัดน่าน
เหมือนศิลปะ
น่าน
ครับ
ของฝีมือชาวเหนือล้านนา
ครับ
อันนี้ของสวยอันเนี้ยเป็นของธรรมดา
ครับ
แต่คิดว่ามันควรจะเก็บเอาไว้
ครับ
นี่เหมาะกับเวลาเรานุ่งผ้าถุงหรืออะไรที่ไม่ได้เย็บเป็นเข้ารูปไม่ได้เย็บเป็นสำเร็จรูปอะค่ะเป็นผ้าผืนๆแล้วเย็บแล้วซึบอัน
ครับ ครับ
ใช่เข็มขัด
นี้คาดเข้าไปเ
เข็มขัด
สมัยเข็มขัด
ข็มขัดสำหรับคาดผ้าถุงซึ่งแบบ
ตอน
มันดีมาก
สวยนะดูดิ
สาวๆเด็กๆใช
<laughs> มันดีมาก
่ใช่
คือจะเอวแค่ไหน
โอ้ดู
เอวเท่าไหร่
แค่ไหน
ไม่ต้องมาเลื่อนเข้าเลื่อนออก
ไม่ต้องห่วงเรื่องขนาด
ใช่ใช่
ถ้าเอวคุณแค่ไหน
รอบเอว
ใช่
ก็เกี่ยวเข้าไปอีกช่องนั้นอะไรอย่าง
เกี่ยวกริบเลย
ค่ะ
เงี้ยค่ะ
อ๋
สมัย
เวลา
อ
ใหม่นี่โต
คาด
คิดก็เก่ง
นะช่องโตมันไม่ได้
ครับสวย
ใช่
แล้วก็
มาก
น่ารักแล้วก็คาดแล้วแบบ
ครับ
ม
อยู่ตัวดี
ผ้าถุงัไม่หลุด
งาม
นตัวอยู่
ผ้าถุงไม่หลุด
งาม
ตัวมากเลยอ่ะ
ครับ อันนี้คือความประทับใจสองชิ้น
ประทับใจในความคิดของคนโบราณที่เขาคิดออกมา
นี่เป็นภูมิปัญญาการประดิษฐ์ครับที่
ใช่ใช่ใช่
แต่ผมอยากทราบว่าชิ้นของพี่ติ๋วนี่แอบนะอย่างนั้นไม่ให้ผมดูด้วยนะ
แอบไว้ไม่ให้ดูแล้วเก็บไว้
ว่าที่นำมา ไทยนิยมมาโชว์หน่อยอวดหน่อย
เอ๊ เดี๋ยวจะเปิดออกมาเป็นลาบูบูหรือเปล่า
โอ๊ยตายแล้ว
ครับ
นี่
โอ้โห
นี่
นี่นี่
นี่
สวยไหมเดี๋ยวกัน
นี่สวย
โอ้โหนี่นี่
สวยแล้วก็
งดงามงดงาม
นี่นี่
งดงาม
งดงามมาก
แล้วก็ใส่เดี๋ยว
Secret
ครับ
กันนะคะอุ้ยอันนี้รักหวงมาก
อันน่ะ
เข็มขัด
ใช่เข็มขัด
เงิน
ขาด
หนักอยู่นะ
เงิน หนัก
หนักแน่นอน
หนัก
มาก
ดูทรงแล้วหนัก
มาก
เงินเหมือน
แน่นอน
นี่ไม่รู้กี่สิบ
กัน
อันนี้
ปีแล้วเก็บไว้
ได้มาจากที่ไหนอย่างไรครับ
น่าจะเป็นเชียงรายแต่
เชียงราย
ไม่ทราบว่าเจ้า
ร้านไหนยังไง
ร้านชื่ออะไร
ครับ
ค่ะ
ศิลปะภาคเหนือเหมือนกัน
ค่ะ
ติ๋วซื้อเอง
แล้วก็
ครับครับ
ใช่ไหม
นี่ซื้อเองกันนี่หยาด
ครับ
โอ้สวยมาก
เหงื่อนะหยาด
หยาด
หยาดเหงื่อ
เหงื่อ
เหงื่อ
แรงงานเนาะ
หยาดเหงื่อแรงงานนี่อันหนึ่งไม่ใช่ถูกๆนะโยกว่าจะตัดสินใจซื้อมาเก็บไว้
พี่โยทำหน้าเหมือนแบบเหมือนอยากจะพูดว่าเอ๊ะสุภาพบุรุษท่านไหนเป็นคนมอบให้หรือเปล่า
ไม่มี
แม่มันสุภาพไปจิ๊บ
นะเมื่อ
คืออย่างนี้
ผู้ชายคนไหนซื้อให้บอกมา
คือผู้ชายที่จะซื้อให้เนี่ยน้อยหน่อยแต่ต้องเป็นหยาดเหงื่อแรงงานตัวเองค่ะ
สวยเนาะ
เนี่ยและรักด้วยสวยค่ะ
โอ้สวยมากครับ
เก็บไว้ตั้ง
ครับ
50 ปี
พี่ติ๋วเขาหุ่นนางงามค่ะเขารูปร่างดีมากค่ะเป็นคนที่
เพราะพี่ติ๋วเป็นนางงามนะ
นางงามอ่ะ
เขาเป็นขาเขาสวยมากค่ะ
พี่ติ๋ว ครับ
ประกวดนางงามตั้งแต่พ.ศ.
อืม
2512
ใช่ใช่
โอ้พี่ถ้างั้นเดี๋ยวถ้า
นะคะ วชิราวุธเนี่ยกันค่ะ
ครับ
ประกวดนางงามวชิราวุธ2512พอ13ก็มาได้มิสเอซี
มิสเอซีนะนี่เป็นเวทีที่โด่งดังมากๆครับเมื่อกี้บอกว่าขาสวยมากเดี๋ยวถ้าแฟนมีตเมื่อไหร่เนี่ยเดี๋ยวรบกวนใส่แบบ
มิสซีบอล 2513 ใช่ ใช่
new look มาหน่อยได้ไหมครับ
ได้ค่ะเดี๋ยวใส่
ขาเขาสวยจริงๆนี่พูดเรื่องจริงว่าขาเขาสวยมาก
พี่จิ๊บ เรื่องที่เอวจะเล็กขนาดนี้เลยอะแต่
ครับ
คือ
ก่อนขอประทานโทษ พี่ติ๋ว
19 ค่ะเอว 19
ฮะ
ใช่
เอว19
พี่ติ๋วเอว
มีแค่ 19
เอว
ขอโทษ
19
ใช่ใช่
เอาลำไส้ไปไว้ตรงไหนครับพี่โอ้โหสุดยอด
ก็เหมือนเด็กสมัยนี้เหมือนกันคืออย่างนี้พี่ติ๋วอิจฉามากเลยเห็นเด็กรุ่นนี้บอกอยากตายแล้วเกิดใหม่
ฮะ อ้าว
เขาก็บอกว่าสมัยก่อนเธอก็ต้องเล็กอย่างนี้แต่เธอไม่รู้ตัวบอกอ้าวเหรอ
โอ้แต่เดี๋ยวนี้หุ่นก็ยังเพรียว
ไม่เพียวแล้วค่ะตอนนี้เอวใหญ่มาก
ครับเพรียวอยู่ ไม่ผมกำลังนึกอย่างนี้ครับพี่อาร์มว่ามาเห็นทรงปั๊บเดี๋ยวจะบอกพี่ถึงผมขออนุญาตยืมไปใส่ชุดเอลวิสสักหน่อย
เปล่าเปล่าเปล่าอันนี้แกล้งทำให้มันเล็กๆนึกถึงความหลังนี่แกล้ง
แต่เอล 19 นี่
ฮะ
ทำให้มันเล็กๆเท่านั้นแหละค่ะคุณอาม
แต่พอพี่ติ๋วพูดเอว19ก็ถือว่าเล็กมากคือเอวนางงามจริงๆ
ใช่ค่ะ
จริงๆจริงๆ
อะนะครับครับระหว่างที่เราพูดคุยกันขออนุญาตเสิร์ฟอาหารไปพลางด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ ได้
ยินดีค่
เชิญเลยครับคุณเกรซ
ยินดี
ะ
คุณฟริ้งครับเชฟโอ
สมควรแก่เวลาแล้วมา
อันนี้ก็เป็นเหมือนหมูสโลงครับซึ่ง
หมู
หมู
เส้น
สลัด
สโล
นี่ก็เป็นเส้นไข่ขาวครับเขาบอกว่า
อ๋อเส้นที่พันเรียกเป็นไข่ขาวเหรอคะ
ฮะทั้งหมดนี้คือเป็นเหมือนกับอาหารสุขภาพในวันนี้
อืม
อ
ครับมาต้อนรับ
ครับ
สุขภาพ
ืม
คุณแม่
โอ้โหนี่อยากทานอย่างนี้เลยอะ
นะครับ ผมลองดูเลยนะ
ใช่ใช่เพื่อนก็ว่า
ขอโทษนะเพื่อนเป็นคน อาจจะมูมามไปนิดนึงนะคะ
อย่างนั้นแหละ
แต่ว่ามันน่าทานจริงๆ
รับประทานเลยครับด้วยความ
อืมอืมอืม
ค่ะ
อร่อยอร่อย
อืมอืมอืม
ลองชิมอันนี้ก่อน
อืม
ชิมเส้นก่อน
อืมอืมรสชาติดีมากเลยมีค่ะอันนี้ค่ะ
อืม อืม
เหมือนเมี่ยงคำเลยค่ะ
แล้วมักกะโรนีไรแป้งนี่ก็ของเกรซเหมือนกันเหรอฮะอร่อยนะ
อร่อยมาก
จานแรกถือว่าผ่านมาก
อร่อยอร่อยอร่อย
อืมอืม
ครับผม
ดอกไม้ค่ะดอกไม้
เวลา รับประทานอาหาร
ค่ะ
มีหรือว่าพี่ติ๋วพี่โยต้องระมัดระวังอะไรอย่างนี้ไหมครับในวัยนี้
ระมัดระวัง
ไม่กินเค็มเกินไปไม่
เค็ม
อ๋ออ๋อใช่ค่ะอันนี้ใช่ค่ะเค็มสำคัญสุดใช่ใช่อันนี้ต้องระวัง
เค็มเนี่ยสำคัญเดี๋ยวเป็นไตค่ะ กลัวต้องฟอกไตไงฮะ
ครับ
เพราะว่าร่างกายเราเนี่ยมันใช้มานานแล้วมันก็ต้องเสื่อมไป
แล้ว แล้วสำคัญมากนะไตนี่เนาะเป็นแล้วก็ไม่ไหว
มันไม่แข็งแรงเหมือนแต่ก่อนใช่ ถ้าเป็นไตนี่แย่เลยค่ะก่อน
แล้ว อย่า
ครับคุณเกสคุณฟิงค์เชฟโอ
นะคะ งั้นขอเก็บ
ได้
ครับนี่คือไก่ห่อใบเตยที่มี
ของ
ที่มีข้าว
ข้าวที่ทำจากไข่ขาวอยู่ด้วย
ไข่ขาวอืม
ใช่ไข่
อันนี้ก็โอ้โห
ครับครับ
ยัด
ถือว่าแปลก
ยัดด้วยข้าวไข่ขาวดีจังเลยนะคะ
นะแต่เชฟคนไทยที่ทำแล้วแบบ สวยงามนะ
น่าทานค่ะ
ถ้าผมถามทั้งแม่ทั้งสามท่านว่าท่านใดทำอาหารอร่อยที่สุดเก่งที่สุด
ค่ะ
ครับ
คนนี้ค่ะคนนี้ค่ะ
อายจังหนูหนูค่ะหนูค่ะ
คน นี้ก็ทำเก่งค่ะคนนี้
นั่นก็ทำด้วยค่ะ
ครับ
ทำค่ะ
แต่ว่าหนูทำก่อนค่ะหนูเห็นไหม
นะ พี่โย
อ่า
ยกให้ไหมครับว่าพี่ติ๋วทำอร่อยกว่า
ยกให้ยกให้ค่ะยกให้
ยกให้ เมนูที่อร่อยคืออะไรครับพี่ติ๋ว
อะไรโย
เขาทำอร่อยหลายอย่างนะ
เออแหละ
บ้านเขานะไปกินบ้านเขาก็ไม่ผิดหวังเหมือนกันแต่ก่อนไปบ้านเขาเนี่ยเขาจะทำ
อืม
ปลานึ่ง
ปลาช่อนนึ่ง
เออ
ซึ่งไอ้น้ำจิ้มแล้วก็โอ้โหเครื่องเคียงสารพัดนี่อร่อยมาก
ที่อร่อยมากเพราะว่าปลาร้าเขาชอบทานปลาร้า
เออ
อ
ค่ะ
แล้วข้างหลังก็ทำมะเขือยาวอ่ะแต่กรรมวิธีในการทำเขาแบบว่าไม่เหมือนใครอ่ะแต่ออกมาอร่อยมากเลย
ืม อืม อืม และนอกจากความผูกพันของพี่ๆทั้งหมดแล้วยังส่งความผูกพันนี้มายังแฟนๆทั้งภาพยนตร์แฟนๆทั้งจอโทรทัศน์ด้วย
ใช่ค่ะ จริงค่ะ
ช่วงหน้าผมกลับมากับแม่ๆทั้ง3ท่านในรายการไทยนิยมสักครู่หลังโฆษณาครับ
เนื่องในโอกาสที่วันคล้ายวันแม่นะคะมีจะเป็นตัวแทนของแม่ทุกคนที่นี่นะคะ ขอให้ลูกๆมีความสุข
ช่วงนี้ในรายการของไทยนิยมของเราใช้ชื่อช่วงว่าตลาดไทยนิยมครับ
เราพร้อมที่จะนำเสนอผ่านหน้าจอสู่สาธารณะให้ท่านโดยไม่มีค่าใช้จ่ายเลยแม้แต่บาทเดียวนะครับ
อย่างวันนี้ที่อยู่ข้างหน้าของท่านเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ครับเรียกว่า Day Hair Herb แชมพูสระผมสมุนไพรที่ทำจากสมุนไพรธรรมชาติกว่า 14 ชนิดอาทิเช่นใบฝรั่งผิวมะกรูดดอกอัญชันน้ำมันมะรุมน้ำมันมะพร้าวน้ำผึ้งทองพันช่างและสมุนไพรอื่นๆเมื่อเอามารวมกันแล้วจะช่วยในเรื่องของการหลุดร่วงของเส้นผมขจัดเชื้อรารังแคและความมันของเส้นผมและหนังศีรษะไม่เพียงแค่นั้นเขามาพร้อมกับครีมนวดผมเคราติน
ครับ อืมครับครับ
นะครับซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ของ Day Hair เช่นเดียวคุณสามารถใช้คู่กันได้
อ๋อครับ
มีแชมพูก็ต้องมีครีมนวดสำหรับครีมนวดผมเคราตินเนี่ยนะครับสกัดจากข้าวสาลีนะครับว่านหางจระเข้โจโจ้บาออยทั้งหมดนี้เนี่ยเพื่อช่วยในการเพิ่มความเงางามและนุ่มสลวยให้กับเส้นผมที่ผมถืออยู่ในมือเนี่ยสำหรับครีมนวดผมเคราติน Day Hair เนี่ยนะครับปริมาณคือ 200 ml
อืมครับ
นะครับซึ่งปกติเนี่ยจะจำหน่ายในราคา 450 บาท
อืม
แต่วันนี้ให้คนไทยได้ทดลองใช้ในรายการของเราจะลดเหลือเพียง 265 บาท
โอ้โหนี่มันราคาทองคำ
นะครับเป็นราคาพิเศษให้คนไทยได้ทดลองใช้เช่นเดียวกันครับสำหรับ
ครับ
Day Hair แชมพูสระผม Herb แชมพูขวดนี้เนี่ยปกติก็ขายในราคา 450 บาทนะครับแต่วันนี้เนี่ยราคาทดลองใช้ก็จะเหลือเพียง 265 บาท
เฮ้ยมีอีกเหรอ
หากวันนี้คุณผู้ชมอยากจะซื้อคู่กันเพราะว่าซื้อแชมพูก็ต้องมีครีมนวด
ครับ ครับ
นะครับเมื่อกี้บอกแล้วว่าถ้าเป็นราคา 265 บาทนี่ก็ 265 บาทรวมกัน
เหลือ
530 บาท
ฮะ
จริงๆเขาลดมาจาก 900 แล้วนะ
ครับ
450 เหลือ 265 ถูกไหมอันนี้ก็
ครับ
450 เหลือ 265 ถ้ารวมจริงๆคู่นี้ 900 เหลือ
ฮะ
530 วันนี้ลดได้อีก
โอ้โหราคานี้
30 บาท
ลดอีก
นะครับคู่กันอย่างนี้ถ้าสั่งซื้อเข้ามาในรายการไทยนิยมของเราจาก 530 บาทที่เขาลดแล้วนะ
ครับ
ให้คนไทยได้ทดลองใช้คู่นี้เพียง 500 บาทเท่านั้น
ฮะแบงค์ 500ใบเดียวจบเลย
500 บาทถ้วนๆใช่ครับและอันนี้ใช้ได้นานนะคุณไม่ใช่ว่าแบบใช้แบบอาทิตย์เดียวหมดหรืออะไรอย่างนี้นะแล้ววันนี้ราคาเนี่ยทดลองใช้
โอนก็ได้ ครับ
500 บาทถ้าผู้ชมสนใจ จำเบอร์โทรศัพท์นี้ไว้ครับหรือจะกดเข้ามาเดี๋ยวนี้เลยก็ได้ครับหมายเลขโทรศัพท์ของตลาดไทยนิยมของเราคือ 089 334 9888 ผมทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับ 089 334 9888 หรือบางคนถนัดเรื่องของการสแกนไลน์
อืม
QR code ขึ้นอยู่หน้าจอของท่านในขณะนี้แล้วสามารถที่จะสแกนไลน์แล้วก็ติดต่อเข้ามาได้เลยและอย่าลืมครับถ้าวันนี้ท่านมีผลิตภัณฑ์ของท่านติดต่อเข้ามายังรายการของเราที่เพจไทยนิยมทีวีได้เลยนะครับ